ส่งคะแนนให้พี่นะ
เฮงครับเฮงทำอะไรครับ
เป็นไก่เผ็ดไทยครับเชฟ inspire มาจากไก่เกาหลีครับแต่ว่าเราอะใช้น้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำมะขามเปียกใช้พริกแบบบ้านเราอะครับเป็นแบบไทยครับเชฟ
ไก่ที่ทอดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณสัก15 นาทีได้ครับ
ไก่ที่ทอดมาคุณใส่ซอสคลุกซอสเข้าไปแล้วคุณเห็นไหมว่ามันเปียกขนาดไหนเนี่ย
ใจเต้นเลยกลัวมันแบบมันจะไม่กรอบหรือเปล่าวะ
มันกรอบมาก
เฮ้ยขอบคุณครับ
โอ้โหรู้สึกแบบถ้าแย่นี่อายอาย
กรอบนอกนุ่มในและที่สำคัญคือซอสเนี้ยผมรู้สึกเหมือนผมกำลังกินผัดไทยอยู่ที่เป็นซอสที่เข้มข้นมากอร่อยมากครับ
ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
เฮง
ครับผม
เห็นซอสคลุกอย่างเงี้ยไม่คาดว่าจะกรอบได้ขนาดนี้เคลือบแป้งได้เสมอสวยงามทุกชิ้นด้วย ซอสที่กินเข้าไปเผ็ดแบบไทยจริงๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเชฟครับ เชฟ
ร้องไห้ทำไมครับ
ครั้งนี้มันโหดมากเลยครับเชฟ แต่ผมกลัวมันทำออกมาได้ไม่ดีครับ
นี่คือแบบน้ำตาแห่งความดีใจจริงๆที่แบบเหมือนมันถูกปลดล็อกจากพันธนาการอะไรบางอย่างรอบก่อนมันก็ไม่ดีแล้วบวกกับวันนี้ที่โจทย์มันยากแล้วมันก็เหนื่อย
ผมชอบมากเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณครับ
การที่เชฟบอกว่าอร่อยมากๆเนี่ยอันเนี้ยผมหายเหนื่อยจริงๆครับ
ชิมของเฮงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าไก่ทอดของเขาเนี่ยครับเหมือนกับไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลีครับแต่ว่าเปลี่ยนซอสที่มีรสชาติเหมือนซอสแจ่วซึ่งผมชอบความคิดในจุดนี้มากที่เป็นความครีเอทีฟมากครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ตัวไก่อะค่ะ ถึงแม้ว่าราดน้ำซอสแบบเข้มข้นเลยแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อไก่ก็ยังแบบกรอบอยู่ รสชาติก็เผ็ดสุดยอดเลยค่ะ ก็แบบชอบกินเผ็ดอยู่แล้วด้วย ก็เลยยิ่งชอบ
อะไรนะครับ โอ้ยขอบคุณครับผม
Haley Konya, H group.